สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยแปด ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณแม่
สรุปว่านี่คุณแม่จริงๆเหรอคะนึกว่าพี่สาว
แม่
อ๋อ
เจ้าโตจริงหรือเปล่า
เดี๋ยว เนี่ยคำเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนางจะหน้างอเลยนะ
ทำไม
คือเหมือนเหมือนกับว่าเขาแบบอายุเท่าเรา
เออ
ไล่ๆเราเงี้ย
ดูจริงๆแล้วเราปกติแม่ผิดปกติ
แต่เดี๋ยวนี้ชินละ
ใช่
แม่มันหน้าเด็กเอง
คุณแม่หน้าเด็กมากเมื่อกี้เราพูดถึงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับคนนี้เขาเป็นหมอลำซิ่งเก่า หรอหมอลำซิ่งเก่าดังมากในภาคอีสานคุณแม่ คุณแม่ต้องจักน้อยแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวคนบ่เชื่อว่าคุณแม่เป็นลำซิ่งอีหลี
ก็ ก็ก็ไม่รู้ดังหรือเปล่าแต่ว่าแบบ ไปรำแบบไม่ได้พักผ่อน
แม่โซลำซิ่งจากก่อนด้วยล่ะเป็นการ confirm ว่าเจ้าของคือลำซิ่งอีหลี
อืม เสียงเบาหวานกังวานแวว ผู้เราฟังเป็นแถวเสียงคนเอิ่นมาถามข่าว ว่าลาวันยังเป็นสาวหรือมีแฟนแล้วบ่เสียงคนเว้ากล่าวจาเด็ดน้อ
ขอยาดมแป๊บนึงแม่บอกแม่จะเป็นลมเห็นพูดหลายทีแล้วทีมงานคะ เอาจะเอายาดมใช่ไหมคะแม่
บ่แม่
อ้าว
ยัง
มันมันเป็นมันเป็นเสียงแบบ
ยัง
อ๋อ
หมอลำซิ่งมันจะแบบเออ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 อะไรเสีย
เป็น
แม่ไม่ค่อยได้
มันเป็น
ลูกคอ
ซ้อมแล้ว
ลูกคออืม
เนี่ยร้องร้องไม่พอเดี๋ยวนี้ร้องเพลงคุมเสียงไม่ได้เลย
แต่เมื่อกี้น้องธัญญาบอกว่าเฉียดตายใต้เวที
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะคือแม่ไปไปไปรำอย่างเงี้ยหนูก็จะไปกับแม่ตลอดแล้วก็
ไปด้วยตลอด
ไปผูกเปนอนประมาณหกเจ็ดขวบแม้ตอนนั้นอะประมาณหกเจ็ดขวบก็คือผูกเปนอนแล้วทีเนี้ยตื่นขึ้นมาเราก็เลยแบบเหมือนจะไปฉี่นี่แหละค่ะแล้วก็เลยจับเหล็กเหล็กเวทีอะพอจับปุ๊บ
อืม ฝนมันตกไงวันืนั้น
อ ม
ค่ะแล้วไฟไฟดูดหนูอะหนูรู้สึกว่าแบบทำไมหนูตัวสั่นๆ
ไฟดูด
เออเออเออ
แล้วหนูไม่รู้ตัวนี่หนูก็เลยคิดในเฮ้ยไฟดูดแน่เลยหนูเลยพยายามผลักตัวเองวืบออกแล้วร่างกายหนูอ่อนหมดหนูร้องไห้เลยตอนนั้นอะเหมือนแบบเหมือนเหมือนตายไปแล้วอะ
เอออ่ะแล้วใครมาช่วยไว้ได้ทันนะแม่
มีหมอแคนกับแดนเซอร์มาอุ้ม
หมอแคน
โอ้โชคดีมากเลยเนาะ
ขึ้น ใช่ค่ะแต่หนูหลุดเองนะไม่มีใครถีบอะไรเลยคือแต่ละที่อะค่ะจะไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีที่หนึ่งที่แบบเหมือนสงครามเลยอะคนตีกันแล้วยกพวกตีกันทั้ง
อืม
โอ้
มีดทั้งขวดทั้งอะไรลอย
โอ้โหเหมือนอยู่สนามรบอะค่ะเราอยู่ตรงกลางใช่ไหม
แม่ โอ้โอ้แม่พาหนูไปหลุด
เขายิงปืนทั้งขวดทั้งระเบิดบอกโอ้โห
ปุ้งปังปุ้งปัง
ใช่
เราเอาลูกอะไปหลบอยู่ตรงกองกองที่เขาตีกองชุดน่ะคือมันลงเวทีไม่ได้เลย
อืม แม่ตอนเด็กๆเนี่ยน้องตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม่เห็นแววไหมว่าธัญญาอาสยามเนี่ยลูกเขาเนี่ยมันสิเป็นศิลปินดังมันสิมีแววเป็นดาลงดาหลอกดาราคือเขาเนี่ยเห็นบ่
แม่ซ้อมร้องเพลง เปิดทีวีซ้อมร้องคาราโอเกะ ย่างมาหยาดไม่เว้าหัวแต่กำลังหัดเว้ายังเดินไม่แข็งแรงเลย
แต่ร้องแต่ร้องแต่แต่แอะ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 
ขอไม่แย่งแย่งไม่มาแล้ว
คือแย่งไมค์แม่เลย
ไม่รู้ร้องไม่เป็นภาษา
เออ
แล้วเกี่ยวด้วยไหมว่าพอตามแม่ไปเวทีตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบเขาได้เรียนรู้
ใช่ใช่ คือคือมันมันมันเกี่ยวตรงที่แบบคือเราเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า เราอ่ะให้เขาเรียนรู้ว่าเราอยู่ยังไงเราไปยังไงเราหาเงินมาเลี้ยงเขายังไงเราลำบากแค่ไหน
อืม
เขาก็เลยมองเห็นตรงนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกวันนี้เขาก็อยากให้เราสบาย
อืม
แล้วแม่จะต้องหอบลูกเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมาตามความฝันน่ะ
อืม
แม่คิดยังไงจังหวะนั้นแบบลูกฉันจะต้องดังกว่านี้ก็หอบกันเข้ามาอยู่กรุงเทพเลยบอก
อ่ะจังหวะนั้นน่ะที่ที่ตอนประกวดลูกทุ่งเฟสแล้วคุณลุงไม่ให้มาน่ะ
คุณลุงไม่ให้มาแล้วตอนนั้นน่ะแม่มีตังค์อยู่แค่สี่พัน
คุณลุงคือ คือ คุณลุงคือแฟนแม่เป็นแฟนที่อยู่ด้วย
อืม
คือวิ่งพาวิ่งแบบ
กันมาสิบ
ประกวดแบบเยอะมาก
อืม
แล้วคือมันมันมันไม่ถึงจุดสูงสุดสักทียังไม่ได้มาถึงจุดนี้สักที แล้ววันนั้นอ่ะคือแบบ แฟนบอกอย่าไปเลยคุณให้ลูกเรียนเถอะ
อืม
ทางนั้นเขาจะอยากให้หนูเรียน
แต่แต่เราอ่ะแบบคืออยากอยากพาลูกเขาเขาชอบทางนี้อ่ะ
อืม
แล้วมีเงินอยู่สี่พัน ก็ไปขอยืมป้า
เออ
ข้างบ้านเพิ่มอีกสามพันเป็นเจ็ดพันมีเงินเจ็ดพันพาลูกมาประกวดได้เป็นนักร้องเนี่ย
อือ
พักความสนุกกันสักครู่ ช่วงหน้ามาคุยกับน้องธัญญากันต่อ แต่ตอนนี้น้องทิพย์เร่งแพ็คของส่งไปต่างประเทศแบบส่งประหยัด งานนี้พี่แจ็คไรเดอร์มีแผนอีกแล้ว จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
เอ้นี่ครบหรือยังเนี่ยกล่องนี้ไปเกาหลีแล้วก็มีกล่องนี้ไปจีนอ๋ออันนี้ที่ส่งไปอเมริกาอ๋อของบราซิลมีตรงนั้นละอ๋อเดี๋ยวต้องแพ็คเพิ่มอีกโอ้ยออเดอร์เยอะมากๆเลยอะแล้วทำไมแจ็คยังไม่มาอ้ามาพอดีเล้
พี่ทิพย์ครั บมาแล วพี่ทิพย์ครับโทรเรียกแจ็คไรเดอร์มาเนี่ยมีอะไรช่วยครับ
ย ก็นี่ไงให้มาช่วยแพ็คของหูออเดอร์เยอะมากเลยแจ็ค
โอ้แพ็คของรับออเดอร์งานสบายของแจ็คไรเดอร์อีกแล้วครับผม
อ้าว
โอ้โหพี่ทิพย์อะไรมันจะเยอะเต็มบ้านไปหมดขนาดนี้แล้วครับ
ช่วงนี้ออเดอร์ต่างประเทศเยอะมาก
เออ
เขามาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้เขาก็สั่งของจากเมืองไทยนี่พี่มีนะที่ต้องส่งไปอเมริกาแล้วก็มีจีนมีเกาหลีบราซิลอูเยอะมากเลยอะแจ็ค อืมเดี๋ยวแพ็คก่อนช่วยกันแพ็ค
เอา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  แต่ว่าแต่พี่ทิพย์ครับส่งของไปเมืองนอกอย่างเงี้ยค่าส่งไม่แพงเหรอครับอุ้ยพี่ทิพย์จะคุ้มเหรอครับเนี่ย
พี่จะบอกให้พี่อะใช้บริการ e-packet ส่งแบบประหยัดจ้า
ดีดีดีเอางั้นมาช่วยกันแพ็คดีกว่ามามามาเร็วๆเลย <laughs> ช่วยกันแพ็ค เออ พี่ทิพย์ครับว่าแต่ ส่งของไปต่างประเทศแบบประหยัดเนี่ยเขามีบริการส่งอะไรที่มันใหญ่แล้วก็ขนาดเท่าน้ำหนักผมไหมครับ
จะส่งอะไรอ่ะ
ผมส่งตัวผมไปอะผมอยากเที่ยวต่างประเทศแล้วผมแวะไปส่ง ไทยทิปไปด้วย
ไม่เม
ฮะ
ช่วยแพ็คของก่อน ไม่งั้นพี่นี่แหละจะส่งแจ็คไปต่างประเทศเอง ต่างประเทศใกล้ไปนะ ไปดาวอังคารเลยไหม
โอ้โห
หรือว่าจะพระจันทร์ดี
เขายังไม่มีบริการส่งไปถึงนู่นบ้า พักเรือหรือไม่ทำ
แล้วจะโทรตามมาทำไม
เออ มาช่วยไงอืม
งงอ่ะ มาก็
อ้าวได้อันนั้นห่อปิดดีด้วย
เออ ก็เหมือนมาแพ็คเองอยู่คนเดียว